การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ โรงเรียนบ้านกระโดน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวต้องตาพินิจใหม่ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกระโดน ประวัติส่วนตัว นางสาวต้องตาพินิจใหม่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบหก ปี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันตำแหน่งครู คศสาม โรงเรียนบ้านกระโดน สอนประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง การศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านการสอน สอนประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง รวมชั่วโมงสอนทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการสอน สอนให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการแสวงหาความรู้อย่างหลากหลาย เหมาะสมตามวัย งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานวิชาการระดับชั้นประถมวัย ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง เจ้าหน้าที่งานอนามัยโรงเรียน หัวหน้างานบริหารทั่วไป เจ้าหน้าที่งานสัมพันธ์ชุมชน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันศุกร์ ปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรยามรักษาสถานที่ราชการตามคำสั่งโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การวัดและประเมินพัฒนาการเด็ก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำหลักสูตร พัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินการใช้แผน และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น สื่อออฟไลน์ สื่อออนไลน์ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ใช้วิธีการที่หลากหลายและยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ เช่น ใช้วิธีการสังเกต การสอบถามจากผู้ปกครอง สังเกตชิ้นงาน บันทึกหลังสอน สังเกตพฤติกรรม การทำงานเป็นทีม การสังเกต และการสัมภาษณ์ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การสัมภาษณ์ ติดตาม ให้คำแนะนำ การแก้ปัญหาร่วมกัน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน สามส สองร สะอาด สะดวก สบาย ได้ความรู้ ได้เรียนรู้ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ มีความกตัญญู รู้จักการให้ มีจิตอาสา องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานที่ประกอบการ ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล บันทึกการมาเรียน และบันทึกการส่งงาน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ออกเยี่ยมบ้าน ติดตาม ดูแล ส่งเสริม ประสานผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนพัฒนาแก้ปัญหา สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการ เช่น เอกสารวิชาการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานอื่นๆของสถานศึกษา เช่น ประสานงานวัด บ้าน โรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานต่างๆ องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น การอบรม สัมมนา รูปแบบออนไลน์และออนไซต์ การศึกษาต่อ สามจุดสอง ส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เช่น พี แอล ซี ประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้ การเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ร่วมกันทั้งในและนอกสถานศึกษา สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น พัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง การเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และพัฒนามากขึ้น ผลจากการสอนตามประเด็นท้าทาย เด็กชั้นอนุบาลปีที่สอง ปรับพฤติกรรม เด็กส่วนมากมีสุขลักษณะผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย ได้ริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพ ลักษณะนิสัย มารยาทที่ดีขึ้นในขณะรับประทานอาหารกลางวัน และมีสุขภาพที่แข็งแรง รวมทั้งปลูกฝังความมีระเบียบวินัย และความปลอดภัยให้กับตัวเด็กๆ รับชมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามคลิปนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ
น่ารัก
เด็กน้อยน่ารัก
นั่งตัวตรงตรง
นั่งตัวตรงตรง
อ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วตอนเช้าเราก็ได้มาโรงเรียน ความพร้อมของเราก็คือร่างกายเราพร้อมใช่ไหมคะอ่าไหนใครตื่นแต่เช้าเมื่อเช้านี้อ่าเก่งมาก แล้วตื่นแต่เช้าแล้วเราทำความสะอาดร่างกายของเราโดยการทำอะไรคะอาบน้ำไหนใครอาบน้ำเอง
ตื่น
เก่งมาก
แปรงฟันเอง
หนูแปรงฟันเอง
ตื่นแปรงฟัน
อ่าหนูแต่งตัวเอง
ผมก็แปรงฟันเองผมแต่งตัวเอง
โอ้แต่งตัวเองแปรงฟันเองแล้วพอแต่งตัวแปรงฟัน
ก็
เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทำอะไรคะ
กินเองกินข้าว
อ่ากินข้าวเช้าเราต้องรับประทานอาหารเช้าเพราะว่าร่างกายเราต้องการอะไรคะ
เราแปรงฟัน
อ่าต้องการอาหารใช่เราก็ต้องกินข้าวให้ร่างกายเรามี
ไม่เป็น แข็งแรง
เออแข็งแรงมีพลังใช่ไหมคะเราจะได้มาโรงเรียนเรียนหนังสืออ่าตบมือหนึ่งครั้งตบตักหนึ่งครั้งตบมือหนึ่งค งตบตักหนึ่งครั้งกอดอกฟังคุณครู อ่ะคุณเก่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้ชายน้องผู้หญิงเป็นคนเก่งทุกคนเนี่ยวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราก่อนที่เราจะเรียนก่อนที่เราจะฟังคุณครูมีนิทานใครอยาก ดูนิทาน อ่าจะมีนิทานให้นักเรียนดูแต่เราจะต้องตั้งใจเหมือนเพื่อนตอนนี้เพื่อนตั้งใจฟังไหมคะ ไม่ตั้งใจฟังไหนใครเป็นคนเก่งตั้งใจฟังคุณครูมือวางบนตักนั่งตัวตรงๆเก่งมาก นั่งตัวตรงๆอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนิทาน หรือว่าจะร้องเพลง
ดูนิทาน
อ่าดูนิทานหรือว่าจะร้องเพลง
ดูนิทาน
อ่าดูนิทานใครอยากดูนิทานยกมือขึ้น
โอ้
อ่าถ้าดูนิทานครูจะเล่านิทานให้ฟังก่อน
อยาก
ไม่ต้องดูละจะเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าจะดูความพร้อมว่าเราจะตั้งใจฟังไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเอาสิมือวางบนตัก นั่งตัวตรงๆมีเด็กน้อยอยู่สามคน คนที่หนึ่ง ชื่อน้องอาร์ม จำไว้นะคนที่หนึ่งชื่อน้องอาร์มน้องอาร์มเป็นคนที่รูปร่างตัวโต อ้วนเพราะว่าน้องอาร์มเนี่ยกินอาหารที่ มีไขมันเยอะ แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกาย
หนูชอบออก
คนที่สองคนที่สองชื่อ น้อง เอ น้องอาร์มกับน้องเอ น้องเอนี่เป็นคนตัวเล็กแต่เป็นคนเก่งวิ่งเร็ว ชอบกินผักกินผลไม้ กินเนื้อ กินไข่ ไม่ใช่เหมือนบางคนมาโรงเรียนครูครับผมไม่ชอบกินผักครูครับผมไม่ชอบกินเนื้อ ครูครับผมไม่กินอันนั้นครูครับผมไม่กินอันนี้เราอยากเป็นคนเก่งเราต้องกินอะไรคะ
ผักผลไม้
เออกินทุกอย่างเลยกินผักกินผลไม้ กิน อะไรอีก
คอรี่
เออสตรอเบอรี่บรอกโคลี
ตอน
ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้เป็นอาหารทุกอย่างเราไม่ต้องเลือก
สตรอเบอรี่ อัพปอบ
ใช่ฟักทองบางคนที่คุณครูให้กินอาวันนี้แกงฟักทองผลไม้ก็คือแตงโม
เปิดแตงโม ครับ แตงโม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอแก้วแล้วก็ส้มโอ
น้องอะไรคะน้องอาร์มน้องเอใช่ไหมสองคนใช่ไหมคนตัวเล็กกับคนตัว
ใหญ่
ใหญ่อ่ะสองคนและตัวเล็กกับตัวใหญ่คนที่ร่างกายอ้วนก็คือชื่อน้องอะไร
อา
น้องอาร์มคนตัวเล็กวิ่งเก่งชื่อน้อง
เอ
เอ อ่ะเก่งมากเสร็จแล้วมีน้อง คนนึงซึ่งเป็นน้องตัวเล็กอีกแต่เขาเพิ่ง เกิดมาน้องคนนี้แม่จะต้องดูแล แม่จะต้องดูแลน้องแต่น้องยังวิ่งไม่ได้น้องจะต้องกินเฉพาะนม อ่านิทานเนี่ยจะมีน้อง อาร์มน้องเอกับน้องตัวเล็กที่ยังเดินไม่ได้ก็คือน้องยังเป็นทารกอยู่ตัวเล็กๆไหนใครมีน้อง
ทารก หนูมีน้องมินนี่
อ่าน้องจะต้องกินนมใช่ไหมคะ
บ้านเรามีน้องเลยหนูมีน้องของป้า
อ่า ทุกคนทั้งสามคนเนี้ยจะกินอาหารไม่เหมือนกัน ทุกคนทั้งสามคนเนี่ยกินอาหารไม่เหมือนกันคนที่หนึ่งน้องอาร์มกินอะไรชอบกินอะไร
ช็อกโกแลต
อ๋อชอบกินช็อกโกแลตชอบกินไขมัน
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์
ชอบกินเบเกอร์แต่คนที่สองน้องเอ
ผัก
ชอบกินผักแต่น้องคนเล็กๆที่นอนอยู่กับเบาะชอบกินอะไรดูดดูด
ก็ชอบกิน สลัด มะเขือเทศ
อ่ากินได้เฉพาะนมเพราะน้องเป็นตัวเล็ก คุณแม่ก็บอกว่าน้องทั้งสามคนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์มพี่เอ กับน้องเล็กเนี่ยเราจะต้อง ฝึกรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน รู้ไหมโปรตีนมีอะไร อ่าโปรตีนมีอะไรโปรตีนเนี่ยมีร่างทำให้ร่างกายเราแข็งแรง โปรตีนใครรู้จักโปรตีน อ่ามีอาหารหลักห้าหมู่โปรตีนหมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีนดูนะคะโปรตีนมีอะไรบ้างโปรตีนจะมีพวก เนื้อสัตว์ อ่าเนื้อสัตว์มีเนื้ออะไรคะ เนื้อวัวเก่งมากเนื้ออะไรอีก
เนื้อแกะ
เนื้อหมู
เนื้อควาย
เนื้อควายเนื้ออะไรกุ๊กกุ๊ก
เนื้อไก่
อ่าเนื้อไก่แล้วก็เนื้ออะไรที่
วัว
อยู่ในน้ำโอ้เนื้อปลาแล้วก็ไข่
เนื้อปลา
ใช่ไหมแล้วก็นม
ไข่ หัวไข่หนูกินพริกได้
อ่าไข่จะมีทั้งไข่ขาวและไข่อะไร
เขาก็กินพริกอ่ะไข่แดง
ไข่แดงไหนใครชอบกินไข่
อืมได้
ไข่เราเอามาทำอะไรได้ไข่เจียว
ไข่เจียวไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ดาวไข่ยางมะตูม
ไข่ดาว ไข่ยางมะตูมก็เก่งมากแปลว่าเคยกินอ่ะ
ผมผมกินทุกวันไข่ยางมะตูม
ใช่ วันนี้คุณครูก็จะบอกว่าอาหารที่มีประโยชน์วันนี้เราเรียนเรื่องโปรตีนตบมือหนึ่งครั้ง
ผมกินแต่ไข่ดาว
โปรตีน อ่ะพูดสิคะโปรตีน
โปรตีน
อ่ามีเนื้อ
มีเนื้อ
มีนม
มีนม
มีไข่
มีไข่
อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเดี๋ยวคุณครูจะให้ดู อะไรคะ
นิ
นิทานแล้วก็ทำใบงานไหนใครอยากเป็นคนเก่งยกมือขึ้นเอามือวางบนตักเด็กน้อยน่ารัก
ทาน เด็กน้อยน่า
มือวางบนตัก
มือวางบนตัก
นั่งตัวตรงตรง
นั่งตัวตรงตรง
อ่าเงียบ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนิทาน แล้วก็ทำใบงาน คนเก่งของคุณครูวันนี้เด็กน้อยน่ารัก ทำกิจกรรมตาม ที่คุณครูให้ทำ เสร็จเรียบร้อยเยี่ยม ก็จะได้คะแนนเยอะ ก็จะได้ดาวเยอะไหนใครอยากได้ดาวเยอะๆอ่าเก่งมากอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอนในครั้งนี้ค่ะ